เป็นน้ำเป็นบ่อน้ำไว้เลี้ยงชีพเราแล้วก็ไว้ปลูกผักอีกสามไร่นะครับ เป็นข้าวนาอีกห้าไร่ก็คือว่าเราจะปลูกผักกับทำไร่ทำนาอย่างละห้าอย่างอย่างอย่างละห้าไร่นะครับผมที่อยู่เราไม่ต้องเอาใหญ่โตมาก ถ้าใช้แบบหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวนั่นก็คือเราอยู่แบบพอเพียงแล้วใช้แค่สองไร่พอนะครับผมข้อนี้นะฮะ ต่อไปข้อแปดครับ
ที่พี่มิ้นตอบอันแรกอ่ะถูก
อ่า
ที่เรามาเปลี่ยนเอาอันนี้ผิด
อะไรครับ ตั้ง
ท่านเป็นผู้นำที่เห็นด้วย กับหลักการเศรษฐกิจพอเพียง และน้อมนำสู่การปฏิบัติจนเป็นปกติวิสัยแล้ว ท่านจะสร้างเครือข่ายการดำเนินชีวิตแบบพอเพียงอย่างไร
อย่างไรครับ ย่างจากจุดเล็กๆอ่าถูกต้องครับงองูครับผม
ที่ตอบที่ตอบถูกแล้วแล้วมาเปลี่ยนเอาอันนี้ผิด
ข้อข้อแปดนี้ตอบงองูนะครับผม หลักเศรษฐกิจพอเพียงนี่คือเราต้องเริ่มเริ่มจากเล็กๆไปหามากนะครับผมไม่ใช่ว่าเราเริ่มจากมากไปหาน้อยอย่างบางคนมีเงิน
ข้อนี้ถึงจะถูกอันนี้ผิด
ห้าหมื่นลงทุนอย่างเงี้ยครับ เราจะลงทุนหมดห้าหมื่นเลยไม่ได้นะครับ เราต้องลงทุนสักพันสองพันแล้วก็เริ่มค่อยๆเริ่มเจริญเติบโตจำได้ไหมครับ อย่างคุณตันโออิชิอ่าอย่างคุณตันโออิชินี่อันดับแรกเขาคืออะไรครับขายหนังสือพิมพ์ก่อน เริ่มจากธุรกิจเล็กๆค่อยๆเรื่อยๆไล่ไล่ขึ้นมาจนทุกวันนี้เขามีธุรกิจใหญ่โตนะฮะเราก็ดูจากได้พฤติกรรมของนักธุรกิจปัจจุบันนะครับผม
เถ้าแก่น้อยครับ เถ้าแก่น้อยอย่างเช่น
ได้ครับอย่างเหมือนเถ้าแก่น้อยอะไรหลายๆอย่าง
เอ
ใครที่ตอบผิด
อ
เต้นเป็นกลุ่มเนาะ
ได้ได้ครับ
เลือกเพลงเลยนะคะ
อ่ามาข้อเก้าครับเอามานี่เลยครับ
ออกไปครับกลุ่มนี้ครับกลุ่มนี้กลุ่มนี้นะครับเออ
ข้อเก้าครับ
เองออกไปเลยเนี่ยเนี่ยกลุ่มนี้กลุ่มนี้ตอบผิด
มานี่เลยข้อเก้า
กลุ่มนี้ก็ผิด
ตรงนี้เนี่ย
ตอบข้อไหน
เพลงอะไรก็ได้ยกเว้นเพลงชาติเพลงสรรเสริญเพลงอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาอ่ะ
ข้อสองตอบอะไร ผิด จำได้ตอบตอบขอไข่
อ่ะ
ตอบขอไข่
ครูสาว
พระอาจารย์ครับ
อ้าวข้อเก้าไม่แล้ว
เออกลุ่มนี้ก็ผิดพระอาจารย์ครับกลุ่มนี้ก็ผิดเนี่ย
เอาเร็วๆอ่านแล้วครับข้อเก้าอะไรครับ
จำได้เลยตอบขอไข่
ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรในวิธีการสร้างเครือข่ายเรียนรู้ด้านประชาสังคมและชุมชนตลอดจนวิธีการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงและแนวทางในการปฏิบัติเพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของคนไทย
อ่าข้ออะไรครับ งองูถูกต้องครับ นะครับผมข้อนี้เราต้อง
เดี๋ยวนะคะข้อสิบอาจจะกลุ่มที่ผิดขอแก้ตัวก็ยังมี
อ่ะ
แก้ตัวอยู่
ข้อสิบนะครับเดี๋ยวขอตัวแทนกลุ่มที่ผิดออกมาหมายวิธีการเรียนข้อสิบไปแก้ตัวหนึ่งข้อ อ่า ผิดอีกผิดอีก
ผิดเยอะนะเนี่ยที่เราตอบ
พี่เก่งออกไปเลย ออกไปเลย
ครึ่งหนึ่งเลย
ไป
ก็ก็เดี๋ยว
ขอแก้ขอแก้ได้ข้อ
งงกับคำตอบ
แก้ได้ครั้งเดียวนะครับผม
เดียว แต่ให้เป่ายิงฉุบเหรอคะ
ให้ให้เอาน้อยออกกันนะครับกลุ่มที่เหลือนะครับได้แค่เพียงแค่ข้อเดียวถ้ากลุ่มไหนกลุ่มที่ออกไปแล้วตอบผิดอีกก็ให้กลุ่มอื่นเขาเขาเขาแก้ตัวกันใหม่นะครับอ่ะ
ตอบคนละครั้ง
ครับผมแค่คนละครั้งพอ กลุ่มไหนบ้างครับ
ได้ ถึงสามครั้งแล้วกัน
มีกลุ่มสอง กลุ่มสามกลุ่มสามแล้วกลุ่มไหนครับ
กลุ่มสอง
กลุ่มสามแล้วกลุ่มไหนครับ
กลุ่มสองผิด
เขาบอกว่าเรา เขาบอกเราต้อง
ยืนตัวแทนยืนขึ้นค่ะยืนขึ้น
อ่ายืนขึ้นเลยครับ
ตัวแทนยืน
อ่าเร็วครับตัวแทน
เก่งอ่ะตอบของพี่เก่งนั่นแหละ ตีไปงอ
มีสองกลุ่มใช่ไหมครับ
ผิดกี่กลุ่มคะเท่าที่อาจารย์จำได้
สิบสามกลุ่ม
อันนี้กลุ่มหนึ่งครับอันนี้กลุ่มหนึ่งครับอันนี้กลุ่มหนึ่งครับผิด
นอกนั้นน่าจะผิด
ตอบคอขอไข่จำได้
อันนี้ถูกถูกถูกนอกนั้นน่าจะผิดหมด
ถูกไหม
สามกลุ่มอะครับ
เก่งลุกดิ แล้วตอบไปข้อสิบอ่ะ
กลุ่มสามกับกลุ่มเจ็ด อ่ะสามและเจ็ดอยู่ไหนครับ
สามอยู่นี่
สามอยู่นี่เจ็ดอยู่ไหนครับ
ให้แก้ตัวให้แก้ตัวเนาะ
อ่าให้แก้ตัว
แต่ถ้ากลุ่มไหนที่แก้แล้วไม่ขึ้น
โอ้ ไม่รีบลุกขึ้นมามันยากเย็นอะไรนะ
คิดเลยค่ะเพลงอะไร
อ่าเลยครับ อ่ากลุ่มสามแก้ตัวก่อนนะครับกลุ่มสาม กลุ่มสามอ่านข้อสิบครับ ข้อสิบครับอ่านรอบนึงก่อน
ข้อสิบเดี๋ยวอ่านให้ไว้ก่อนนะ
หยอกสาวอีก
ข้อใดครับ ฮะ ข้อสิบตอบอะไรครับ
เมื่อวานใครคุยกับพี่มิ้น
เฮ้ยอย่าถ่ายอายเขา
เมื่อวานใครคุยกับพี่มิ้นในเว็บเองเหรอ
ใครวะ
ภูมิคุ้มกันอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับ
จานอะไรวะ
ชื่ออะไร
ณัฐสิทธิ์
ภูมิคุ้มกันตัวนี้นะครับ
ฮะ
ณัฐสิทธิ์
เขาตอบอะไรครับ
นัทสิทธิ์นะไอโนแล้ว
ขอไก่
ใคร
ไอโนไออ้วนอ้วนหน้าตีอ่ะ
ไก่ผิด อ่า ผิดไปแล้วนะครับ เหลือกลุ่มไหนครับ
นี่ไม่ค่อยได้เล่นเฟซแล้วเดี๋ยวนี้
กลุ่มเจ็ดอ่ากลุ่มต่อไปครับ
อาจารย์ทำไมยืน
อ่า แก้ตัวแก้ตัว
อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์คะอาจจะไม่ถูกก็ได้
อ่าแก้ตัวครับเอาเลยครับอ่านเลยครับ ครับผมอ่านเลยครับ
ควาย
ข้อไหนครับ คอควายถูกไหมครับ
ผิดครับ ผิด
ผิดครับ
ดูพี่เนาะ
ถ้ากลุ่มนี้ถ้ากลุ่มนี้ตอบไม่ถูกอีกก็ไม่รู้จะว่าไงเพราะมันตอบไปหมดแล้วเนี่ย
นี่กลุ่มนี้ไม่ถูกครับ
อ่างู ครับผม
โกว่าโกว่าโกว่า
ข้อสอบดูนะครับผม เราต้องเตรียม เตรียมความพร้อมก่อนนะครับผม
เฮ้ย ใครจะได้แดนวะเนี่ย เฮ้ย